ั้อคอยังไรขอกาวดิสก์เก่ากับพ่อเออเอดีได้เพิ่นขวจะเยูทูบจะโดนแล้วเพราะว่าเบียดเพื่อนันเบียดตนข่านแต่ว่าบุกซ้ายปากเมื่อไห่รูเมื่อไรนเนี่ยเย็บลูเมนรฮะเตื่อไหนยูทูบเบอร์อยยูทูบเบอร์ สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เขาอยู่สตูดิโอลุคเคยสมองเนาะนี่เมื่อนี้คขอยกลับเวียงเนาะมาเฮ็ดเพลงมาเบิ่งอยู่บีและอยู่ในสตูตอนนี้มีสมบัติ97เนาะกำลังเฮ็ดเพลงอยู่เห้เพลงใหงม่อยู่นี่อันนี้เป็นสภาพสตูของลุคเคยสมองเนาะกัประมาณนี้นอะอันนี้เป็นสภาพสตูดิโอลุคเคยสมองเนาะ ประมาณประมาณนี้ก็จะเป็นฮุกๆนอะอันนี้พวกเกมไล่ล่งกันนี่โอ้โหเดเลกีตาร์อันนี้จะเป็นรีสเพลงเนาะที่ว่าของลูกเคยช้มองซ้อมกันอันนี้เป็นนัดดาวเพลงนัดดาวที่ว่าขึ้นโชว์คอนเสิร์ตจะซ้อมกันอยู่นี่เนาะเพลงเปิดตัวลูกเคยช้มองบาร์รถไทยอันนี้ของเป็นของไอเทมจำซักเนาะ จะมีพวกอุปกรณ์ลำโพงกล่องมีครบเนาะเพื่อไปโชว์คอนเสิร์ตสมบัติกามาเฮ็ดเพลงโอ้ยเยออันนี้ก็รแฮลวีวีเคเนาะเป็นยูทูบเบอร์เลยอ๋อเคยเป็นยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์วันนี้เนาะโบกับสตูหมาหนังเนาะแมมแล้วเนี่ยคู่เมื่อไคู่รูเมื่อไรเนี่ย Eh, hey, yeah, yêu bro! bro. Yeah, bro. What huh? What the name? YouTube. Oh, yêu bro! YouTube. YouTube. YouTuber. YouTube. YouTuber YouTube. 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 Oh YouTuber? <laughs> <laughs> <h snow> <hide> yeah, <hide> YouTube. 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 สบายดีนะตีล่ะอสบายดีสบเยโอ้สบายดีเด้อฮัลโหลฮัลโหลยฮัลโหลทุกคนอ่าวลกัมทูลูปกบเคไนพอส่องใม่เลยนะส่องใหม่เป็น K9P นพีช n าแนลเคไนพี e ชาแนลบอมีคนติดตามซี่ซีแซนฮีฮีซีซีแซนฮีฮีฮีีคนบอกสีฮีฮีีสคน วิลี weak, um. <laughs> <laughs> <Ne va weak. laughs> ่ฟอนอ่าอังเทป boy. ย e ัปเทปโมนสกิลิโออินฟิอันเซียนวน i g ่าโอเคโกเมื่อไรครับโซูทอิทเอาอีควัยยกูจีทายกูตัดคลิปเลยนะอันนี้พอบ้านตัวตึงเนาะที่พอบ้านตัวตึงนครับผมไป่รืองมงอยเมอมาวันแรกตีวก่อนเฮ้ Okay. i have experience in uh, yeah. oh oh yeah really good bro yeah yeah, <laughs> yeah bro. Oh, where oh, bro where are you from or bro where are you from i was, was i was uh, always at temple because mm. uh, my aka is temple boy yeah. temple boy no. yeah he he from a uh, park being <laughs> park <laughs> park <she. laughs> ว่าไหลสดบอข่อยเป็นยูทูบเบอร์เจ้อันนี้เนี่ยที่เจมมาเลยเจ้เจมไอ้เป็นยูทูบเบอร์เลยนี่ถ่ายคลิปได้นี่คลิปเดียวชบคลิปเดียวจบเลยคลิปเดียวจบบอตัดถ่ายเงาเออเราบอตัดเดี๋ยวใส่ยี่มาเด้๋ยวใ่เจมมาเจีงายพอรับแน่วาไปเตรียมวันนี้เราพบตีสร้างห้องโอ้กำลังกำลังสีสัมภาษณ์ ผมว่าเจียคอนเทนต์อีงลงเอ้ยพอดีมัอนี้ถ่ายเลยเราเหตุเองนะฮะเดือดเลยฮะเรเห็เองนะฮะอะไรเหตุเองบีดนี่ะบอลเลยบนเพลงสมบัติกำลังอัดเพลงอัดเองเลยเอามาอัดเพลเปล่านเนี่ยกโปแผ่นี่ไมโสบ่โอตูดเอารวบน่บุกเินนะบุกเินนะกีตาร์ไ เจียมเจียมเอาจากเพลงดูทายแห<อ>่งัน10นาทีเราลงนี่เพลงนี้มีเสื้อเพลงเขินนะโอ้เพลงเขินเพงใหม่มาอะเีเรยน่ยงเพาเนี้ยปิดส,สองเลย เป็นอย่างคือโอ้โหดินมุินได้นี้แมันสีอาดเพลงอะนะเรป่ิมัทีวันเสื่อมกับมาถึนตัวนี้มจะอะรยางนรับรรยากาศประมาณนี้เนาะทุกคนก็ใชังก่อะกันเเพลงกันอ่ะแต่ยินเสียงดีแล้วเสื่อมไ่้ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิเอ็ดโมงหาสิเอ็ดเนาะส่วนไลพวกเขาจะเฮ็ดเพลงประมาณตอนหนึ่งโมงหาเจ็ดโมงเศร้านะหรือว่าแปดโมงมันจะเป็นฟิลแต่งเพลงน้องเกยมยังเตบานโอ้ทายยาวๆเลยได้นี่เอากดกดให้สมบัตินะี่เพลงใหม่สมบัติเพลงซีเพื่อน้องมึงพัำมม so When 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 will you go back to Park Park say? Uh, I will go back to say next week. Next week? Yeah. Oh or oh, next week. Or next next week. Next week. Okay, next week bro. Next week. Next bro. week. Next week because All day, all week, this week, I make this song with my researcher. Oh, on the beat. t a On the beat. No town, you say that. So, bang, I hết con đi này Because I miss my song more and more, more, more. Sì, hng, โนเนมอ๋อซีเพลงโนเนมเออคือเพลงกองสุ่มจ้ะหลายคนอาจจะบป็นู้จักเนาะอันนี้เป็นคนอยู่เบื้องหลังเพลงหลายเพลงเนาะแมนแมนสาวอินเตอร์ผู้สาวอินเตอร์สาวดีบีฟูขนาดหลายเพลงเนาะหลายเพียงเพลงยังไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้หลายคนครับคือบอลเจี๋ยทุกคนเอาเฮ็ดเพลงไล่นอนเฮ็ดเพลงไปเรื่อยๆจนเรื่อย before die เดี๋ยวเฮ็ดเพลงไปเรื่อยๆเรื่จนกว่าชีวิตนี้จะหาใหม่แม่คือเพลงมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับไปแล้วแม่แล้วแม่แล้วคือทุกคนนี่ก็เฮ็ดเพลงกันอ่ะโอ้ยังบอสทายยงาเนี่ยทายยาวเลยเนี่ย อันนี้ก็เฮลลิพิกเกอร์โปรดิวเซอร์ดีเนาะฮีฮิฮิแบนแบนเออเนาดีนะเพิ่งควนจะเห็นยูทูบจะโดนแล้วเพราะว่าเบียกไปนนั่นเบียกธนาคารแต่ว่าบุกสายปากกิลิซอโคโปจุวนหนึ่งมีเอฟซีซื้อให้มีเอฟซีซื้อให้สิ่กายต่อมีเอฟซีซื้อให้แล้วเจ้ามีรถเจ้าพาเอฟซีหลอกฮันเออไม่ก็จะจีมาเที่ยวอยู่ พราะแบบหมายถึงแบบถ่ายกล้องเ่รอนะเออไอเชนคอนเทนต์อะไรแล้วก็จับอยู่เขารถนะครับอ่าตามเรกศิสิเห็นอ่าอันนี้เพลงใหม่แล้วก็เพลงเดียวก็พอแล้วกอทำวางเด้เออโอ้ยตายตายโอ้แปดนาทีละเหลือสองนาทีนึงเอาช่วยกันเปิดตั้งไว้ที่ซื่อกะไร หอดซองนะทีโอ้บอสบอสัมภาษณ์เราเนาะเส็นแค่สองพันเลยบอสสองบรผ่านโอสใส่เอ yeah. mm. yeah. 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 oh, ็กเซนเดียวเอ็กเอ็กเจ้าเอ็กเซนเก่าแต่ว่าอันนี้สองสองสั่งใหม่โอ้คี่นี้ประมาณว่าอืมสองพันเหรียญปลานี่แต่คนลงทุนเนาะว่ได้ได้ลงทุนบอสสองไม้สองไม่คนเมีกาเวิร์กไรในนนท์แมนแมนแมนเมกาเมกาแน่นอนท์แมนแมน มวนได้หนิอ๋อเหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึงนหหน่งนาทีนเนานะนอ๋อวเก้านาทีแล้วถ่ายแบบถ่ายบ้านนะถ่ายแบบเรียวๆไปเลยนะถ่ายบานน้า,ยบานนึงอ่งถ่ายบ้านนะมีคนชื่อโกโปรให้ไปเลยอ,อ๋อมีขอบใจเด้อขอบใจคนที่ชื่อโกโปรให้ด้วยไอจูดี้ไอปุย้ย ขอบใจน้อยน้ำเด้อที่วันที่16เพราะว่าท่านสตูกันเลยมุดไปแล้วเนาะสบายเก้าเฮียไปแล้วเนาะจะไมเราแบบตั้งกลุ่มอะไรนะเอ้าก็มีกลุ่มเอ้าโกโปเคนะพี่โกโปสปอนเซอร์อิลีว้าเอาก็เซียรอะไรอีกว่าเซียร์อะไรขอบใจเด้อขอบใจขอบใจทุกคนโทรศัพท์เท่เว้ยบะเงินบะเอ้าเอ้าใจดีเลยมีการเอ้าบมเซียร์ไอไออย่างไรอื่นอื่นกราฝาก แล้วเอ็นเองแล้วก็ถอกโอ้โมเป้เเป้ไเป้จักโอ้รหุ่นใหญ่กับเพีเลยเนี่บอย่นย่นดอนย่นเพร่ย่นย่นรู้บอเขายังไรขคอเก่าิตสตุกับบอสอันนี้สภาพสตู ก็เคยสะมองหรอกถันว่าเงินเงินสื่อกาวมาติดนี่ฮะหนังจะพอเห็นสื่อแฟนซับเซียง์เข้าใจติดแล้วก็รุดติดแล้วก็รุดต่อลดอีหลีเนาะสภาพจะปี๋ปะปี๋กว่าปี๋กว่าแต่ว่าก็ลดลายกับปั้งุดซะกระยามันซะ่ไม่ได้หัวแตกมันนั่นแหละใส่สีอไอกับเมื่อกี้นี่ไอนางเบิ้งกันคือสิรูอยู่นี่ คิดจะผ่ยามันลงหมาแล้วคืจอจ่อและประเด็นคือวางจอกไว้นี่โอ้คักสุดจอกอยากหน่จอกน้ำแดงกินน้ำแดงซือ้อนาะฝากเต้นตะเจนเนาะดูฟุ <laughs> <laughs> ตเ่ยสไลด์ทีเจเนาะตะเจโปรดิวเซอร์เฮดบีดดังสมบัติทักทายไหนที่ละ่ะสมบัติทักทายเอ็นเอฟซีไหนที่ล่ะสไลด์ดีเลยอันนี้สมบัติสมบัติ สบัดิเก้าเจ็ดเนาะกาเฮ็ดเพลง,ง,งอันนี้เพลงใหม่ของเรา,าโอซีบีนาทีละเอาจจะตั้งกล้องกันเนาะเดี๋ยวไปสำนีเด้อเดี๋ยวถ่ยวายใหม่ถ่ายาบเบิรงนะอีพีหน้ากินซอยจุฮะเดียกันเดียกันอีพี <laughs> หน้าก็คือถ่ายวันนี้แม่อีพีหน้าก็ถ่ายวันนี้ <laughs> เจอกันเด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองเคในพีชแนลเนี่ยเด้อบ๊ายบบาายยเ้๊ยบายเฮ้ ติเลสิบาติเลสิบบ่เป็นหยังบ่เอาเอาให้ซองผานก่อนเออตัวเนาะเพราะว่าโกโปแล้วก็มีแล้วเนาะแล้วซื้อแล้วแต่ว่าเพิ่นติว่าบ่มีนะนะพอดีเลยด้โกโปอีกโกโปอ่า11โหยโปแม็กเลยไอ้แจ็คเราใจจงเซื้อ12แผ่แล้วมีพ่อนี่แบบนี้เนาะ ขอแบบนี้ก็ได้รู้สักสองเพลงแล้วกันบายๆทุกคนไปกันเด้อขอบใจเด้อน้อยน้อยเมื่อกี้นี่อ่านซื้อลืมลืมบัมมี่เราขอบใจน้อยนําเด้อบายบายทุกคนไปก่อนนี่โทนี่เนาะตอนนี้กำลังสิปล่อยเพลงใหม่ถ้าจะมันตัดต่อมันตัดต่ออีกใชเขี่ยวตัดเด้อกลางกลังตัดอืม เพราะว่าขาดสปอนเซอร์ไทยต้องการสปอนเซอร์กับตักมาหากบได้เนาะเพลงบีเล่าหักเราบ๊ายบายทุกคน